สวัสดีจ้าทุกคนมาถอนกา น่านพี่สาว ไปสามเขาเจ้าของ ดูเขาเพิ่นงามงาม มาถอนเอาเตรียมพร้อม มีหอดตอก มาถอนเอาจากเก้ามัดสิบมัด ได้กี่ถอนได้จักมัดดอกพี่น้อง ดูน้ำเพิ่นหลายโพด ถอนได้สำไหนก็สำนั้นเนาะ โอ้วันนี้อากาศดีมันครึ้ม มันบ่ร้อน เดี๋ยวจิหาเลาะดูกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาตรงไหนเป็นตาถอน นี่น้ำหลายโพด โอ้ยลูกชายก็มานำ ไปไหนก็ไปนำ วิ่งบอกก่อนดูหน้าที่อีกต่างหาก โอ้ย พาชมวิวพี่น้อง สองฝั่งทาง วิถีชาวนาเนาะถึงหนาหน้าก็ทำนา หาเดินเลาะดูก่อนพี่น้องว่าจิถอนบิ่งไหน ถอนงานไหนโอ้น้ำไหลโอ้ยเขาเพิ่นแม่งามเถอะวะ อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็พ่อสำนี้เดี๋ยวยายกบจิหาถอนกาก่อนเด้อ